สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกับทริปดีๆของ asus zenfone ครับ เพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอปัญหาลำโพงหลักไม่ค่อยจะดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น asus zenfone 4 zenfone 4.5 zenfone 5 หรือว่า zenfone 6 ก็ตาม แต่ปัญหานี้ครับแก้ไขได้ง่ายนิดเดียวนะครับ วันนี้นำมาฝากกันแน่นอน ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุที่ทำให้ลำโพงของ zenfone ไม่ค่อยดังกันก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการที่เราปิดโหมด Audio Wizard ครับ แอปพลิเคชันเกี่ยวกับเสียงที่มากับเจ้า zenfone หรือว่าเป็นตัวช่วยสร้างเสียงนั่นเองครับ โดยวิธีการแก้ก็มีดังนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ App Drawer นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Audio Wizard หรือว่าตัวช่วยสร้างเสียง จากนั้นก็ทำการเปิดโหมดดังกล่าวครับ แนะนำให้เลือกใช้เป็นโหมด Smart นะครับ ตัวแอปก็จะทำการเลือกปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับการใช้งานโดยอัตโนมัติ รับรองเลยครับว่าเพื่อนๆจะได้สัมผัสพลังเสียงที่แท้จริงของ asus zenfone อย่างแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube นะครับ พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็กด Subscribe ได้เลยนะครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ